อืมลูกเดียวไม่เคยพอ
ไม่เคยพอฮะ
อืมลูกเดียวไม่เคยพอ อร่อยพอดีเลย
ใส่มัดครับ
อันนี้มีประโยชน์มาก
ราคาเดิมครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับพี่
ไม่พอ อร่อยมาก อืมลองดูเลย
ครึ่งโลสามร้อยครับ
สดใหม่ สดใหม่
กรอบครับกรอบไม่มีนิ่มครับ
อร่อย
ใส่มัดเหมือนเดิม
ถูกและดีมาเลยโรงงานเรามีเยอะ เฮ้ย มาดู
เอ้ยข้าวแกงสิบบาทมีขา
ข้าวแกงสิบบาทมีขาหมูด้วยนะ
ขาหมูด้วย
ตังไลฟ์สดหรือว่าอะไร
นี่ขายขายขาย
เอ้ยแกงสิบบาทมี
แม่แม่ดูดิน่ากินมากเลย ไม่มีไข่เหรอ
เอาเหรอทำไมไม่โม
ไข่ก็มีนะ เนี่ย
ช่วงหลังตลาดตลาดไทยมาเยอะ
ข้าวแกงสิบบาท แม่สิบบาทอันไหนรับแค่ไหน
ข้าวแกงข้าวแกงสิบบาทมีขาหมูด้วยเพื่อน
ถนนเวลา
แม่ สิบบาทราดแค่ไหน
เลยริมคลองหน่อยนึงก็จะมีซอยเขาเรียกว่าซอยเทศบาล
เฮ้ยข้าวแกงสิบบาทเรามีขาหมูด้วยอะ
ป้าถุงนึงจ้ะ
ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องมีคนแกงกินเรื่อยๆ
คือคุณจะซื้อแบบนี้ได้นะต้องซื้อมาก ต้องยกเลทอ่ะพี่
ป้าห้าสิบเด้อ
ต้องหาแม่ครัวมาได้เลยแม่
ผมให้ดูว่า
โหน่าทานหอมมากเลย
เฮลตี้เฮลตี้เลยเพื่อนสามสิบบาท
แกงเหลืองถุงละสามสิบนี่เอาให้แม่ดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ดูก่อนดูราคาแก้วแก้ว
มารับมารับ
ตัวปลาตัวละสิบบาท นี่ปลาตัวละสิบบาท ตัวละสิบบาทปลานิลทอดสิบบาท
พี่จ๋ามาเลย
อะไรอ่ะ ฮะ
ใส่นม
นี่ไงข้าวแกงสิบบาทมีขาหมูด้วยนะ
คนถูกหวยว่ามาแก้บนไข่
นี่ไงร้านเนี้ยร้านเนี้ยถูกหวย
อืม
แจกเลยไหม
ร้านไก่ทอด
เขาถูกหวยแสนกว่าบาท เขาก็เลยเอาไข่มาแจกที่โรงงานพี่ญาคนรุม มาไอ้ลำมา ไปเรียกแม่ใครมา
แป๊บเดียวก็มาเพื่อน
ไปเรียกคนมาเร็วๆ คือลูกค้าที่โรงงานเราบ่อยๆมาก
นู้นเลยต่อคิวนู้น
เพราะว่ามันเป็นการแบบ
ต่อคิวเลยต่อ
ป้า
ว่าอะไรอะ
คิวเลย
ป้ามาต่อที่นี้เลย
ต่อคิวเลย
แจกเกือบทุกอาทิตย์
แจกไข่ครับ แจกไข่ครับแจกไข่ครับ
เนาะ เอามา
อะพอแล้ว
พี่ญาคนรุมแจกไข่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาเข้าแถวเสร็จแล้วมาแล้ว
เข้าแถวเลยครับ เข้าแถวเลยครับ
ลำแกะมาเลยลำนี่มาช่วยแจกในของตัวเองอะจะได้ได้บุญเร็วๆ
พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้วมาแล้วเดี๋ยวแถวมาเดี๋ยวเดี๋ยวคนต่อเองนั่นเนี่ย
เอาบุญก่อน เอาบุญก่อนเงินไว้ทีหลัง
คนเห็นแถวก็รู้แล้วเนี่ย
แจกเลย
ของร้านไก่
อืมไก่ทอดถูกหัวเพื่อน
ทางนี้เลย
เพราะว่าถูกหวย
อ่า
โอ้ป้าโชคดีมากเลย
มาถึงก็เดินได้เลย
คน
อืม ได้แบบงง
เจ้าของไข่ก็คือนี่นะ
เดินมางงๆเพื่อน
แม่ค้าไก่ทอด
ได้แบบงงๆเลยอะ
เดินมางงๆเดินมาแบบงง
ให้แต่ลูกค้านะแม่ค้าไม่ต้องมานะ ให้แต่ลูกค้านะ
ลูกค้าจ้า
ๆลูกค้าจ้าลูกค้า
อืม
แม่ค้าเดินวนแล้วเพื่อน
เฉพาะแม่เฉพาะลูกค้านะครับแม่ค้าไม่ต้องนะครับ
เฉพาะลูกค้าอย่างเดียว ให้ลูกค้าประทับใจไง
อ่าเนี่ย
แม่ค้าน่ะไม่ต้องประทับใจ
พอดีในโอกาสที่
แม่ค้าขายดีอยู่แล้ว
แม่ค้าถูกหวยครับ
แม่ค้าไก่ทอดถูกหวยแสนกว่าบาท
พ่อค้าไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อไม่ได้
เขาก็เลยแจกไข่
ไม่ได้
นี่คนนี้คนนี้
ขอให้ถูกหวยอีกนะรามสาธุ
ถูกถูกแสนกว่าบาทอะ
เนี่ย
ให้รวยรวย
ทำบุญได้บุญก่อนแล้วค่อยขายของ
อ้าวไม่เกี่ยว อ๋อ จะมาช่วยแจก
ไปช่วย
อ๋อเอาพี่
ลูกค้า ลูกค้ามาพี่ยาลูกค้าคนนี้ได้ไหมพี่ยาลูกค้า
ซื้อถูกถูกหวย ซื้อเลขวันเกิดตัวเอง อ่า
ปุ๊บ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 ทุบทุบทุบท่วมกันไปเลย
ไปไป เหลือไว้สองตั้ง
เดินกระเพ่งกระเพ่งเข้าไปดิ
อุ้ยไข่สวยมากเลยอะ
ลูกค้าเข้าไปลูกค้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเลยเร็ว
ไข่สวย
เอาไปรอบนึงแล้ว
ลูกค้าคนนี้หาแน่
แต่
วันนี้กินวุ้นตัวใหม่ยัง
แต่ไข่โหเยอะ
ยัง วุ้นลำไย
ถ้าถ้าจะถ้าจะกินกะหรี่แล้วต้องยังไงต้องซื้อ
อีเจ๋
อะไรกันก็ก็ติ๊บก็ติ๊บหมด
ตั้งแจกไว้หมดแล้ว
หวังเข้าไปหวังหวังเนี่ยให้เขาพี่หวังเข้าไปหาเลย
ฮะ
แล้วเขาให้ก็ให้อีกเรื่องนึง
พอไหมเนี่ย
ยังไม่พอเขาจะให้พอเงินก็ไม่พอของแจกของแจกอะ
ไม่พอหรอกอาจจะอยู่
ของ
พอก็หันมาทางนี้น่าจะดี
ที่
ของแจกเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอก
ใช่ใช่ไปหมดแล้วหมด
อาจจะอยู่ที่เสื้อเขียว เด็กเสื้อเขียว
อ่า
ก็ก็อยู่ที่โชคคนได้
ขอให้ถูกหวยอีกนะวันหน้า
อืม
เยอะๆ
แล้วแต่ดวง
แต่อย่างอย่างอย่างนี้ได้แน่อยู่แล้ว อันนี้
ก็
หนักเลยนะเรา
ก็แจกเท่าที่หมดเลย
เออ ได้เกือบสองแสนนุ่น
โอ้
อืม
โอ้โห
โห วันนี้ผมจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวไก่ทอดแปดกระทะ
เหลืออีก เหลืออีกสองคน ได้สองคน ได้สองคน
ได้อีกสองคนนะครับ รอบนี้นะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ใช่
อ่าอีกอีกคนหนึ่งอ่าหนึ่ง
หมดแล้วอันนั้นมี
อ่าหมดแล้ว
อันนั้นเอาไปแจกที่อื่นบ้าง
อ๋อโอเค
แต่ที่อื่น
หมดแล้วจ้า
โอ้โห
อ๋อ
อ่า ก็ถูกบ่อยอ่ะ
อืม
คนมาทางนี้
คนคนมีดวง
ร้านที่โรงงานพี่ญาคนรุม ก็ซื้ออยู่ที่นี่แหละ
โอ้แผงหวยของตลาดพี่ญาคนรุมนะ
อืมอืม
ไป
คะ
ขอบคุณมากไปลำรวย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 ไป